เชงปะเชงปะเชงปะ มามารำร้องเพลงลำลำมาไรรำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนานาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงดาวต่อดาวประสบสมดังสมสุขและสนุกพิรมโยกับโลกสความรักทุกคนละประจักษ์ความไมตรีรำวงวันนี้สุขีชื่นชมเชงปะเชงปะเชงปะแล้วมาสุขใจหรือใจลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย ช้าช้า อ่ะเฮ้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  เชงปะเชงปะเชงปะ มามารำร้องเพลงลำลำอะไรรำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงดาวตกดาวประสบสมดังสมสดและสนุกพิรมโยกับโลกสความรักทุกคนละประจักษ์ความไมตรีรำวงวันนี้สุขีชื่นชมเชงปะเชงปะเชงปะแล้วมาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย เชงปะเชงปะเชงปะ มามารำร้องเพลงลำลำอะไรรำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงดาวตกดาวประสบสมดังสมสุขและสนุกพิรมโยกับโลกสู่ความรักทุกคนละประจักษ์ความไมตรีรำวงวันนี้สุขีชื่นชมเชงปะเชงปะเชงปะแล้วมาสุขใจหรือใจลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ
ครับ
เวทินีภัทรเกียรติฤทธิ์ค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหน คนตำบลเดียวกันนะคะ
อ่าขอเสียงเลยนะฮะยังไม่ทันเท่าไหร่ขอเสียงเลยนะครับ
ไข่ค่ะ
แน่นอนนะ
หมู่สามประสาทสิงห์ค่ะ
มือเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนะฮะเบอร์สามมือเย็นเจี๊ยบเลยนะ เอา ไอ้นั่นได้บอกนะฮะ บอกบอกได้นะครับมีมีโค้ชสามารถบอกได้ครับนะฮะยิ้มหวานนะฮะอันนี้บริษัทน้ำปลาไทยส่งประกวดนะครับ ครับต่อไปครับคนที่สามครับ นี่คนตะวันขวาอยู่นะครับไม่ยอมทีนะครับเกือบเที่ยงเลยครับตอนนี้ นะอ้าวค่อยๆย่อนะครับหัวเข่าไม่ดีนะฮะย่อแล้วไม่ยอมขึ้นนะครับคนต่อไปครับเชิญเลยครับ คนต่อไปนะครับ นะครับ อ่า เพราะว่าดูนะครับเอาละครับ เราตัดบทไปแล้วนะครับท่านเห็นสกอร์
และคุณดวงสมรค่ะเป็นที่สองสองท่านค่ะ
ครับ ที่ไหนฮะ
ปรบมือหน่อยนะคะ อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนะครับ
เลยนะคะ
ผมประกาศเลยนะให้มันยิ่งใหญ่นะครับนะฮะ ยี่สิบเจ็ด K ไนน์ Flag ประกวดสวีซอฟและจังหวัดไทยแลนด์ The winner is บัวขาวบัญชาเมฆ ไม่ใช่
สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่จะสวยบาดใจสวยกว่าใครในพื้นธานี สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปทั้งสิ้นดุจดังหงลงดินมาอวดชมชินในคนคลั่งไคล้ หากว่ามีเวทมนต์เห็นคนสุพรรณชื่อเป็นคนดังจะหอบเจ้าควันไปทานก่อนใคร เสียใจเหลือเกินละบางเออเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้ตามว่าจะเป็นของใครใจใดโชคดีอยากเป็นใครซ้อนสายร่างกายก็กุมแนบให้ตรงนุ่มนุ่มอยากสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดีสวยจนล้นคนดีได้กอดสาทีไม่ลืมพระคุณ